สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพิมพ์ เส้นด้ายนะครับ ที่คลาสสิกอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายแต่ว่าแตก ลายสังคโลกนะครับเพื่อนๆ เป็นพิมพ์ที่แบบคลาสสิกมากนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ แต่ว่าองค์แตกลายสังคโลกนะครับ ดูเนื้อแล้วนี่มันวาว เหมือนกระเบื้องเคลือบเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ เหมือนกระเบื้องขับเผานะครับ เหมือน ลายแกกันลายสังคโลกนะครับ ที่ผ่านการเผามา เนื้อนี่ขาวใสมันวาวนะครับ องค์นี้ เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างนี้ก็เป็นลักษณะรอยปาด จากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ องค์นี้ เห็นไหมครับ รอยปาดชัดเจน เราก็จะเห็นรอย นี่คือรอยปูไต่นะครับ เพื่อนๆเห็นด้านข้างไหมครับเนี่ยรอยปีแยกนะครับ ปีแยกแตกร้าวรานนะครับเนี่ยอย่างนี้ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ดูว่า ลักษณะมวลสารที่มีร่องรอย ของการ แตก ร่องรอยของการ เป็นธรรมชาตินะครับ170 ปีถ้าเป็นพระยุคต้น ยุคกลางก็150 ปีโดยประมาณยุคปลายก็140 ปี นะครับถ้าพระองค์ไหนที่เราไปเร่งให้เขา แก่เกินวัย แก่ด้วยการกระทำของมือเราอย่างเช่น เอาไปอบเอาไปทอดเอาไปแช่เอาไปเวฟเอาไปหมักมาเนี่ย มันดูออกนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ระดับนี้แล้วนะครับ มอง พระอบพระทอดพระหมักมาเนี่ยถูกน้ำร้อน แช่น้ำเย็น แป๊บเดียวก็หลุดออกหมดแล้วนะครับไม่ถึง3 นาที เพื่อนๆลองดูนะครับ <coughs> พระที่เราเอามาจากตลาดทั่วไปเนี่ย แช่น้ำร้อนเอาแก้วตักน้ำร้อนมาเนี่ยโยนใส่เนี่ย ไม่ถึง2 นาทีนะครับหลุดออกหมดนะครับที่เขาไปหมักไปอบมาเนี่ย เห็นไหมครับ อย่างองค์เนี้ย พ่อใหญ่มหาสังเกตมาหลายองค์ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธาน นะครับ ถ้าเป็นการแตกลาย สังคโรคเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเหมือนชามสังคโรคเหมือนแกกันสังคโรคแตกลายเล็กๆระยิบระยับเต็มไปหมดนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาสังเกตมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นพวกแตกลายงาแตกรากผักชีอย่างเงี้ยถ้าแตกลายงาเขาก็จะออกสีเหมือนงาช้างแตกลักษณะแบบงาช้าง ไม่มีองค์แตกลายงาช้างแล้วแตกการแตกก็จะเหมือนชามสังโลกไม่มีนะครับจะยาวนะครับงาช้างเนี่ยแตกเป็นจุดแล้วก็ลากยาวเป็นเส้นเหมือนรากผักชีเลยนะครับ แล้วเนื้อพระเขาก็จะแบบสีแบบงาช้างขาวอมเหลืองนะครับแต่อย่างเงี้ย เนื้อนี่มันวาวเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าแตกลายสังคโลกลายสังคโลกนี้ก็จะออกมันวาว เหมือนแกกันเผาอย่างนั้นเลยนะครับ มันแปลกนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหา มีลักษณะอย่างเงี้ยสององค์นะครับ ทั้งพิมพ์เส้นด้ายแบบนี้ทั้งพิมพ์ใหญ่อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ และพิมพ์ใหญ่องค์นั้นเขาก็เป็นลักษณะสีเหมือนกัน แตกลายสังโลกจริงตาข่ายเขาก็จะเล็กๆการแตกเขาเดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายกำลังสูงเราจะเห็นชัดนะครับเพื่อนๆองค์เนี้ย แต่ว่าให้เพื่อนๆได้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ วงแขนอยู่กลมเหมือนพระจันทร์เต็มดวงเลยนะครับ พระพักตร์เนี่ยเหมือนเมล็ดพริกไทยนะครับ เกศนี้จดที่ซุ้ม เห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดแดง สิ่งเหล่านี้มันเป็นบ่อกเกิดแห่ง การศึกษาเมื่อเป็นบ่อกเกิดแห่งการศึกษาเนี่ยการศึกษาเราก็ต้อง ศึกษาแบบให้เห็นจริงประจักษ์แจ้งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองนำท่านมา พิสูจน์ด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับเราก็ศึกษา เพื่อนๆอาจจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ เราคิดอย่างเราคิดแบบเราศึกษาอย่างเราก็สะสมแบบของเรา <laughs> ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆลองอาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับ เราก็ต้องดูว่า ท่านเป็นยังไงนะครับ ด้านบนไม่ติดแล้วก็ดูหาจุดที่น่าจะมีนะครับ อ่อนๆนะครับเพื่อนๆองค์นี้เห็นไหมครับมาแบบอ่อนๆนะครับ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ เราดูไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับโน้มเอียงมาแบบอ่อนๆนะครับสุดท้ายก็ดูดติดนะครับเนี่ยเพื่อนๆองค์เนี้ย คือแร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยท่านไม่ถึงกับกระโดดใส่แต่ว่ามันสัมผัสได้เมื่อเราเอาแม่เหล็กลงตั้งจะโน้มเอียงค่อยๆโน้มเอียงมาพองามนะครับ เพราะคนสมัยก่อนเขาเชื่อว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ย เป็นของนอกโลกมาจากอีก จักรวาลหนึ่งนะครับตกมายังโลกเนี่ยมันเป็นของที่ป้องกัน พลังลึกลับพลังที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน ที่เรา เป็นเจ้าของพลังเรียกว่ากายธาตุเราเนี่ยไม่สามารถจะรับรู้ได้ แต่กายทิพย์กายละเอียดก็คือพลังจิตไฟฟ้าเราเนี่ยสามารถสัมผัสได้จึงปกป้องเราโดยฉับพลันนะครับเพื่อนๆแบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูกันนะครับเพื่อนๆว่า ท่านเป็นแบบไหนนะครับนี่ เราใช้แสงธรรมชาติเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็พิจารณาดูนะครับ ว่า พระแท้เนี่ยพระแท้ที่อยู่กับชาวบ้านเนี่ย กับพระ ของเซียนเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ จะแตกต่างก็ตรงที่ว่าของเราเป็นของชาวบ้านนะครับเพื่อนๆเราไม่มียศไม่มีตำแหน่ง เราไม่มียศไม่มีตำแหน่งนะครับแต่ว่าพระเราเนี่ย เป็นพระแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ว่าแตกลายสังโลกเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆดูเป็นไงครับนี่คือแตกลายสังโลกนะครับก็จะไปอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะแตกตาข่ายเล็กๆอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูเม็ด เม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดแดงดูลักษณะด้านใน ลักษณะด้านในก็นี่ม้วนนะครับเนื้อนี่ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย คลาสสิกไหมครับเนี่ย เนื้อเข้าไปด้านในเลยนะครับ แล้วผิววันหน้าเขาเนี่ยเหมือนกระเบื้องเผาเลยนะครับ แปลกนะครับเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์ตรียมประวายท่านสังเกตเฝ้ามองการเกิดขึ้นธรรมชาติ ท่านจึงตั้งฉายาให้ว่าเป็นองค์แตก ลายสังโรคแตกลายงาแตกรากผักชี เรียกว่าสีนกกระทาสีมะกอกสุก สีเหลืองขมิ้นสีเหลืองฟักทอง สีมันปูอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับร่องรอยของการปีแยกม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ แล้วเราก็มาดูว่า เป็นไงครับเพื่อนๆพระบาทแต่ละเส้น เหมือนชามกระเบื้องเผาเลยนะครับ การแตกของท่านเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่แตกเล็กๆระยิบระยับเลยนะครับนี่ ด้านหน้าแตกอย่างนี้ด้านหลังไม่แตกนะครับเพื่อนๆ ด้านหลังนี่ปกตินะครับเนี่ยอย่างเงี้ย สมเด็จวัดระฆังเนี่ยเพื่อนๆดูด้านหลังไหมครับด้านหลังเขาก็ปกติเห็นไหมครับไม่แตกนะครับ พระแท้ก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยคือมีรอยปูไตด้วยนะครับเนี่ย มีรอยปูไต แล้วเขาก็เหมือนกับกระเบื้องเคลือบกระเบื้องเผานะครับนี่ รูพลเต็มไปหมดเลย เห็นไหมครับ อย่างนี้หาชม ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะ พวกเรา แบบบ้านๆเก็บนะครับ ที่ไม่อยากให้นำออกมาชมก็เพราะว่า เรา ไม่รู้ว่าคนที่จะมาขอชมเป็นยังไงถูกต้องไหมครับ วันดีคืนร้าย มาเป็นพวกนี้เราก็แย่นะครับ ตาสีตาสาแต่ว่ามีสมเด็จแท้เนี่ยท่านก็ต้องรักษา ครับเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับแล้วเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเป็นเช่นไรนะครับ เพื่อนๆดูด้านข้างนะครับเป็นลักษณะการปาด จากด้านหน้าไปด้านหลังเพื่อนๆดูเม็ดแดงนะครับ เม็ดแดงเนี่ยแดงสีน้ำตาลเข้มนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนนี่ก็เม็ดแดงนะครับ องค์หนึ่งก็มีไม่เกิน 4-5 เม็ดแล้วครับครูบาอาจารย์ท่านว่าแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างอีกมุมหนึ่งนะครับ เม็ดแดงเม็ดนี้ก็มีไม่ต่ำกว่า 4-5 ลูกนะครับเพื่อนๆ นี่คือเม็ดแดง เศษอิฐพระซุ้มก่อกำแพงนะครับ ก้อนผงพุทธคุณ คลาสสิกมากนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูขอบข้างด้านบน เพื่อนๆเห็นไหมครับขอบข้างด้านบนเนี่ย อันนี้คือเม็ดแดงเศษอิฐพระซุ้มก่อกำแพง เห็นไหมครับเพื่อนๆดูการแตกการปีออกของมวลสารนี่ ค่อนข้างจะหาลำบากหายากหาชมไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู ขอบข้างด้านล่างบ้างนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ความงามที่เป็นธรรมชาติล้วนๆนะครับ ความงามที่ไม่ได้ปรุงแต่ง เกิดขึ้นจากองค์พระเองนะครับ เรามาดูขยายแบบ กำลังสูงดูอีกนิดหนึ่งนะครับ สิ่งเหล่านี้เราไม่ต้อง ไปกังวลนะครับเมื่อเราดีแล้วศึกษาแล้วสมบูรณ์แล้ว สาธุอันว่าดีละก็สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ อย่างนี้เลยนะครับ สวยไหมครับอย่างนี้ เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ ดังกิ๊กกิ๊กเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ของแท้นะครับ ดูรอยนอนด้นนะครับเพื่อนๆรอยนอนด้น เห็นชัดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ เรียกว่ารับชมด้วย สติปัญญาของเรานะครับ เราอย่าศึกษาพระสมเด็จเพียงเพราะเขาเล่ามา เพื่อนๆดู ตรงกลางเห็นไหมครับสวยไหมครับเนี่ย ลักษณะการ แตกออกของมวลสาร รอบมวลสารนี่คือเขาจะไม่ เรียบตึงนะครับเพื่อนๆคือเขาจะไม่เรียบตึง เขาจะมีร่องรอยการปีแยกแตกออกของมวลสาร ดูแล้วเราก็ มีความสุขนะครับเราสามารถแยกแยะได้ เพื่อนๆก็แยกแยะนะครับ คนมีองค์ความรู้เนี่ยมองเนี่ยเขารู้นะครับเพื่อนๆมองเนี่ยเขารู้เลยนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆงามไหมครับ ปีแยกแตกออกเป็นแบบเป็นธรรมชาตินะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ ขอบข้างก็ปีแยกเลยนะครับเนี่ย ใช่ไหมครับนี่ปีแยก คืออย่างเงี้ย เวลาเราไปเจอพระสมเด็จนี่ ด้านข้างนี่ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่ามีส่วนสำคัญนะครับ ด้านข้างที่ปีแยกอย่างนี้นะครับ เป็นตัวตัดสินตัวบอกเลยนะครับ บางท่านท่านก็บอกว่าดูหลังแล้วจ่ายตังค์นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เป็นไงครับนี่ เหมือนกระเบื้อง เผาไหมครับ เหมือนกระเบื้องเคลือบกระเบื้องเผาเลยนะครับเนี่ย งดงาม เพื่อนๆดูแล้วก็ วิเคราะห์นะครับ แยกแยะด้วยสายตาของเรานะครับ เราอย่าไป หลงเชื่อหลงกลใครนะครับเพื่อนๆดูสิครับ ดูร่องแต่ละร่องนะครับ ตาข่ายเล็กๆก็เหมือนกระเบื้องเผาจริงนะครับอย่างเงี้ย ถ้าเราเห็นแกกันโบราณ ถ้วยกาไก่อย่างนี้นะครับ เพื่อนดูการแตกเขาเนี่ยครับ ตาข่ายเล็กๆแตกไปแตกมา เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ประทับใจไหมครับเนี่ย เราอย่าให้ใครมาโกหกมาหลอกเรานะครับ อย่างน้อยๆเราก็มีองค์ความรู้นะครับ ถึงแม้ว่าเราไปไหนเราพกพากล้องกำลังสูงไปไม่ได้ก็จริงอยู่แต่ว่า องค์ความรู้เรานะครับเนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุสิครับเม็ดเนี้ย เขามายังไงครับเกิดขึ้นในองค์พระอย่างเงี้ย สวยงามเลยทีเดียว เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ย ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ